กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการเสียงจากสายลม Special กันอีกรอบหนึ่งนะครับกอล์ฟและอ้ำครับผม
ครับ
เมื่อครู่เราคุยเกี่ยวกับวันเด็ก
ฮะ
วันเด็กแล้วก็มีเทคโนโลยีด้วยสำหรับเด็กแล้วก็ยังมีความใฝ่ฝันที่เที่ยววันเด็กด้วย
ใช่ ที่เที่ยวอ่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเด็กเลย ต่อมาเลยดีกว่าในช่วงเบรกสองนะครับ
ครับผมอ่าเป็นเรื่องผู้ใหญ่หน่อยนะ
มาเรื่องผู้ใหญ่บ้างทางด้านไอทีครับ
อ่าเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวผู้ใหญ่จะฟังว่าคุยแต่เรื่องเด็ก
อืมคุยกับเรื่องเด็กอ้าวจะ
มีแบบอ้ำเยอะไงยังไม่มีไม่มีลูกไม่มีครอบครัว
ไม่มีลูกไม่มีครอบครัวทำไมไม่มีลูกไม่มีครอบครัว
ก็
บอกหน่อย
เพิ่งจะคบหาดูใจแฟนได้ไม่นาน
โอ้โห
อ๋อเปิด
ครับ
คุณ
ตัวนี่เนี่ยผม
ว่าออกออกตัว
ออก
ออกสื่อ
ผ่านสื่อเลยเนี่ยมีแฟนแล้วเหรอครับ
ออกตัวผ่านสื่อครับ ครับ
โอ้โห
มีแฟนผมไม่มีนะ
จริงป่ะ
ผมไม่มีแฟน
คุณมีภรรยา
ผมไม่มีภรรยาด้วย
จริงป่ะ
ผมมีแอร์
ทำไมอะครับแอร์โฮสเตส
เพราะผม อ่าผมไม่มีแฟนไงแฟนมันพัดลมไงผมมีแอร์
ก๊อฟมุกนี้ยังกล้าเล่น คิดคิดเลยเนี่ย
ทุกคนทุกคนทุกคนที่ผมบอก
ผมไปหาความเพื่อน
ผม
ผม
เครียด
ผมใช่
ผมนี่ลุกขึ้นเลยตั้งใจมากเมื่อกี้ตั้งใจเลยแบบเฮ้ยทำไม
อ่า
ครับ
ผมก็โสดผมโสดสามารถสาวๆส่งในข้อความ inbox มาได้เลยครับ
ครับผมโสด ครับส่งข้อความมานะครับ
ผมโสดแต่ว่าไม่สด
ครับ อ่าส่งไปแล้วก็ก็คอมเมนต์มาครับจะด่าจะว่าอะไรก็เชิญนะฮะของก๊อฟคนเดียวนะครับบอกเว็บเขาไปด้วยนะ เอออ่ะกลับมาสู่เรื่องของไอทีพอดีก็แน่นอนแหละเราเป็นสื่อมวลชน
ครับ
ครับผม
นะครับก็ต้องไปทำของทำข่าวมันก็มีข่าวอันนึงที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับทางมูลนิธิ World Wide Web นะครับเนี่ยของของต่างประเทศเขาเผยดัชนีเว็บประจำปี
ครับผม
เขาบอกว่าเสรีภาพในการใช้เว็บลดลงอ๋อ
อืมถูกจำกัดมากขึ้น
นะ ถูกจำกัดประมาณนั้นแหละเขาไป
ครับ
search จากทาง ที่จาก แปดสิบหก ประเทศทั่วโลก
อ่าฮะ
นะอันนี้คือเป็นลักษณะสากลเลย
ครับ
ก็มีประมาณทำเป็นรายงานออกมาเลย
อ่ามีผลออกมาว่า
ว่า เออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆตอนนี้ก็คือต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งการใช้เว็บเนี่ยมันมีสองแบบ
ครับ
คือเมื่อก่อนเว็บเนี่ยเขาจะมีการจดทะเบียนหรืออะไรมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เว็บจะสามารถเปิดง่ายขึ้น
อืม อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมีข่าวของประเทศไทยเหมือนกันที่ล่าสุดผมเคยอ่านอยู่ก็มีกระทรวงของ
มีครับ ครับ
ไอ ซี ที เนี่ย
อือฮึอือฮึ
นะครับเขาว่าจะปิดเว็บประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เว็บ
อีกใช่
โอ้
อ่า
ครับถูก
ปิดเยอะเลยเหรอฮะ
ว่าปิดเยอะมีทั้งเว็บที่ไม่มีข้อความไม่เหมาะสม
ครับ
ครับ
อาจจะมีความหมิ่นหมิ่นเบื้องสูง
หมิ่นเบื้องสูง
อันนี้ก็
อืม
แล้วก็สื่อลามก
อันนี้ต้องพิจารณา
ครับ
อนาจาร
อ่านะครับ
อืมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสื่อในแง่มุมมอง
คือเราอย่าไปโจมตีใครเลยนะพูดถึงคนทำเว็บเนาะแต่อย่าไปหมิ่นใครนะ
อ่า
ครับ
โดยเฉพาะหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยก็อย่าเลยมันไม่ดีหรอกครับ
อืมมันมันเป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับอันนี้เป็นสื่อ
ครับ อ่ะ ก็กลับมาที่มูลนิธิ World Wide Web Foundation นี่เขาได้เปิดเผยว่าเขาก็ระบุออกมานะครับผมจะหยิบยกประมาณสัก สี่ห้า ข้อที่เขาระบุออกมานะครับข้อแรกเลยเขาบอกว่าผู้ใช้เว็บเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยผู้ใช้เว็บมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกสอดแนมโดยรัฐบาล
อ่าได้ครับ ครับ อืมอันนี้ก็
อ่าอันนี้เป็นไปได้ไหม
บางประเทศเนี่ยเขาไม่เขาไม่เขาไม่ไม่โอเคนะเพราะเป็นเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ ไม่โอเค อืม
แต่บางครั้งอย่างที่ผมบอกไง
ครับ
การเมื่อโซเชียลเนี่ยมันง่าย
อ่า
การคุยกันการแอบคุยข้อมูลและทางในเชิงที่มีความมั่นคงต่อประเทศชาติ
อืม ครับ
ก็จำเป็นจะต้องให้เขาสอดสอดแนมบ้างนะ
สอดแนมสอดแนมโอ้ยิ่งประเทศที่อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดได้ป่ะแต่เป็นประเทศประเภทแบบพวกที่แบบ
อืม อ่า
ถูก
ก่อการร้ายอ่า
เขาเรียกเออพวกนี้เขาก็ต้องจะต้องมี
ครับ
มีมี
สอดแนมก็มีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ใช่
นะครับบางทีเขารัฐบาลก็ต้องมองว่าเขาอาจจะมองว่าเออประเทศนี้มันเป็นความมั่นคง
เป็นความมั่นคงของประเทศชาติ
ครับ
ประเทศชาตินะครับ
และอย่างก็คือถ้าเรามีข้อมูลส่วนตัว
ฮะ
ที่เราไม่ต้องการให้
หลุดออกไป
หลุดออกไปเราก็ควรจะเป็นส่วนตัวจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
อย่าใช้ไอทีจนมันเป็นมันเป็นสื่อที่เป็นสองคม
ถูกต้อง
ไอทีเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าคุณคุยกันสองคนนะ
ครับ
คุณคุยเนี่ยมีบุคคลที่สามมาให้บริการคุณคุณอย่าลืมสิ
ถูก
อืม
ถูกไหมเราคุยกันสองคนเนี่ยมันก็คือการส่งจดหมาย
ต้อง อ่า
ครับ
ส่งจดหมายก็คือส่งจดหมายเนี่ยต้องปิดผนึก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดส่งกระดาษไปจดหมายไม่ปิดผนึกก็คนอื่นก็เห็นหมดอ่า
อัน ใช่
ใช่ครับ
แต่เนี้ยต้องบอกว่าเมื่อเราใช้บนเทคโนโลยีไอทีเนี่ยต้องถูกไปฝากไว้
ครับ
อ่า
ต้องมีบุคคลที่สามแล้วบุคคลที่สามต้องกลั่นกรองแล้ว
ต้องมี ถูกต้อง
อืม
อ่าว่าจดหมายที่คุณไปเนี่ยมีความมั่นคงกับประเทศชาติไหมการให้
ครับ
ร้ายคนอื่นหรือเปล่าอ่านี่คือสิ่งแรกครับ
อ่าครับ คือบางทีถ้าเกิดว่าถึงขั้นขั้นที่ต้องใช้ความมั่นคงเนี่ยอาจจะต้องฟิกลงไปเลยครับ
อืม ใช่เพราะบางคนอาจจะไม่รู้ เพราะในการอย่างที่พี่ก๊อฟพูดเนี่ย มันมีในส่วนหนึ่งคือสำหรับไอทีหลังบ้านเนี่ย ในการส่งผ่านข้อมูลแต่ละอย่างมันถูกเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์
ครับ
แล้วมันจะมีการบันทึกไว้เห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่เรามีการคุยสนทนาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อืม
ไลน์ ต่างๆ Facebook หรืออะไรสามารถที่จะดู History ได้
อื
ในส่วนตรงนั้นแหละครับ
ม
บางครั้งมีการนำกลับมา พวกนี้จะมีการบันทึกไว้ประมาณ เก้าสิบ วัน
อ๋อตามหลักพรบคอมพิวเตอร์เก็บ
ใช่ครับคอมพิวเตอร์มีการใช่
log ใช่ไหม อืม
ก็เลยอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วเราถูกคุกคามตรงไหน ก็จะทำให้มองเห็น หรืออย่างบนเว็บต่างๆในการแชท
ครับ
ใน ในส่วนของโครงข่ายแชท ก็มีการบันทึกเอาไว้อยู่แล้ว
ครับ
อย่างบางเว็บเนี่ย อย่างพวกพันทิปอาจจะต้องมีการกลั่นกรองอยู่แล้วเราจะรู้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
หรือบางเว็บที่ผมเคยทำเนี่ย ให้กับทางรัฐบาลเนี่ย เราจะต้องมีการกลั่นกรองก่อนคุณกดโพสต์
ฮะ
แต่ยังไม่ขึ้นทันที
อืม
เราต้องมีการตรวจสอบจากทางเรา แล้วเราถึงจะ
ก็ดี ก็ควรจะทำอย่างนั้นนะครับ
สั่งให้ขึ้นมาได้
ผมว่าไอ้อันนี้เป็นส่วนนี้เป็นส่วนที่มีทั้งสองสองแง่นะครับแง่แรกก็คือถ้าเป็นในส่วนของคนบริสุทธิ์ใจผมว่า
ครับ ค่ะ
ครับ
ทุกคน happy
ก็แฮปปี
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นเป็น
ไม่บริสุทธิ์
ไม่อืม
ไม่บริสุทธิ์ใจแบบว่าเฮ้ยมัน
ไม่บริสุทธิ์
คือมันมันมีความคิดที่ว่าเฮ้ยมันในแง่ลบมันมีอคติหน่อย
ครับ
พวกแฮกเกอร์ว่างั้นเถอะ
อ่า
อืม
อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ถูกต้องนะ
แฮกเกอร์ attacker อะไรพวกนี้ ไม่ถูกต้อง
คุณคุณจะมายุ่งอะไรกับชีวิตฉันมากมาย
อืม
ครับ
อ่าแต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความพอดี
อ่า ครับผม
อืม
ก็คือบางบางบางรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ไปบังคับให้ผู้ให้บริการแอปเนี่ยส่งข้อมูลมาด้วยซ้ำนะ
อืม
อืม
แต่บางแอปเนี่ยเขาไม่ยอมเลยนะเขาบอกว่าเป็นกฎหมายของเขาเขาไม่ส่งข้อมูลของของผู้
ครับ อืม
ครับ
ที่เป็นในส่วนของผู้ใช้งาน
อ่า
ครับ
อันนี้ก็คือข้อแรกที่บอกว่ามีความเสี่ยง
อ่า
เสี่ยงที่จะถูกสอดแนม
ที่จะถูกสอดแนม
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เมื่อครู่นี้อ้ำบอก
ครับ
นะครับที่อาจจะต้องมีการตรวจสอบก่อน
ครับ
จะตกมาอยู่ในข้อสองนี่ถูกเลยนะครับก็คือจะมีการเซ็นเซอร์ออนไลน์มากขึ้นอ่า
อืม
อืม
โดยการเซ็นเซอร์เนี้ยจะระดับปานกลางหรือระดับอ่าระดับสูง
อืม
ก็แล้วแต่ประเทศนั้น คือเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นด้วย
จริง ดีครับผมมองดีผมถ้าถามมุมมองผมนะ
นะครับดีใช่ไหมอันนี้มองว่าดีนะ
ครับ
ผมอาจจะเป็นคนหัวเก่าอย่างที่เคยเราคุยกันนะ
ครับเป็นไงครับคนหัวเก่าแก่ด้วยไหม
อย่างที่บอกว่า แก่ด้วยไหมไม่แก่ยังดูหัวเก่าแต่ไม่แก่นะหน้าตาอ่อนนะ
ครับไม่แก่นะหัวเก่าแต่ไม่แก่นะครับ หน้าตาละอ่อนนะฮะโอเค
อ่า ก็คือปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้สังคมเปลี่ยน
อืม
ในส่วนของการที่เราจะเห็นว่าสื่อโซเชียลเนี่ยในส่วนการเล่นพวกกล้องวิดีโอคลิปเยอะ
อืม ครับ
โอ้โหเยอะเยอะ
มาก ประเทศไทยวันนี้เราเปลี่ยนไปเยอะนะ
อืม
เปลี่ยนไปเยอะครับ
คนเห็นโพส Camfrog เมื่อก่อน
โอ้โหเมื่อก่อน Camfrog อ่า
อ่าตอนนี้แหละ Socialcam
โอ้โห
อ่า
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่า
จริงๆ ก็อย่างที่ว่า น่าควรมีการกลั่นกรองบ้าง
อ่า
อืม
ครับ
ครับ
คือคือกลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่าสื่อพวกนี้ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับคนที่ใช้เนี่ยคุณต้องมองว่าเฮ้ยฉันใช้เนี่ยคนวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดานี่
ครับ ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดวันนี้เด็กเยาวชนล่ะ
อ่า
ใช่
เด็กเยาวชนตอนนี้เก่งกว่าเราหรือเปล่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งเก้าขวบวันนี้เข้าคอมพิวเตอร์เป็นแฮกเกอร์มีคนนะ
ครับ
อา
ครับ
อืมอืม
สามารถเข้าไปดูแล้วกลายเป็นว่าไงครับสื่อพวกนี้จะทำให้เขาเป็นอะไรสร้างวุฒิภาวะเปลี่ยนไป
ใช่ครับใช่
แล้วอนาคตจะเปลี่ยนจะเห็นว่าข่าวการล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
เยอะขึ้นนะครับ
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ อัตราการท้องของเรานี่
มันเกิดจาก
ครับ
น่าจะติดอันดับต้น ๆ ของโลกเลย
โอ้โหเยอะเลย
ถ้าเราไม่เราอย่ามองว่าอ่ามองเป็นเรื่องเป็นเรื่องไกลตัวนี่เป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
ซึ่งผมว่าถ้าเราอย่างที่บอกมันน่าจะน่าจะเข้ามาดูแลเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ในส่วนของสื่อล่ะ
ครับ
ถ้าพี่โป้เป็นในส่วนของสื่อหรือในส่วนของตรงนี้มีความคิดเห็นยังไง
ถ้าสมมุติว่าอ่ะง่ายๆอย่างนักเขียนผมหรือว่านักข่าวที่ออกไปทำข่าว
อืม
ผมก็ต้องเซ็นเซอร์โดยการทางกองบรรณาธิการ
อืม
เขียนมาบรรณาธิการอย่างเราเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลความอันนี้เป็นความเห็นไหม
อืม
ความเห็นเราก็จะต้องคุยกับเขาก่อนความเห็นนี้รุนแรงหรือความเห็นไม่รุนแรงอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นความจริงเราก็ต้องนำเสนอความจริง
อืม อืม
ครับ
อืม
ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
เราคือเซ็นเซอร์ระดับระดับหนึ่งเมื่อก่อนจำได้ไหมที่เราดูหนังก็จะมีกบว
อ่า
อาครับ
ใช่
กบวนี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้อ่า
กบว
จำได้ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจำไม่ได้แล้วเพราะตอนเด็กตอนเด็กรู้แต่ว่าเซนเซอร์
ไม่รู้ จำไม่ได้ เออเซนเซอร์
อา
เซนเซอร์นมชิซุกะ
เอออะไรประมาณนี้
อ่าก็เลยงงมากก็เลยเลิกดูตั้งนานแล้ว
เลิกดูนะอันนี้คือข้อสองมีการเซ็นเซอร์ออนไลน์มากขึ้น
ครับ ครับ
อืม
เพราะกบวในโลกของออนไลน์ไม่มีปัจจุบันบ้านเราไม่มีไม่เห็นมี
อืม อืม
นะครับฝากกระทรวง ไอ ซี ที ไปด้วยนะครับซึ่ง
จะมีก็อาจจะเป็นแบบเพียงเว็บต่างๆที่เป็นเรื่องของตัวเอง
อ่าครับผม
เพราะอย่างตอนผมทำ เข้ามาทำเว็บใหม่ ๆทำให้
ครับ
We Love King ก็จะเป็นเว็บสำหรับการอวยพร
อืม อืมอืม
สำหรับ พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ เอ่อ โพสต์รูปของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะนำรูปต่าง ๆ มาประกอบเป็นรูปพระราชกรณียกิจ แล้วก็ถวายแด่ในหลวง
อ๋อ ครับผม
ก็จะมีการตรวจสอบกันทุกขั้นตอน เรียกกันได้ว่าทำงานกัน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าไม่
ค่อนข้างเหนื่อยและก็หนักมาก
อ่านะครับ
อ่าฮะแต่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดบอกเลยว่าเราจะเห็นล่าสุดมีข่าวน้องดาราคนหนึ่งใส่ชุดเอี้ยมออกมา
อ๋อ ครับ
เห็นไหมถ้าเกิดลงในเว็บไซต์ลงในอินเทอร์เน็ตลงใน YouTube ไม่มี
อืม
ครับไม่มีการเบลอ
การเบลอ เต็มที่เลยเห็นเต็มเต็มสองตาเลย
ครับ ก็นี่แหละครับ
อ่า
สังคมไทยเป็นอย่างนี้นะฮะอ่ะ
อ่า
ครับก็มามาที่ข้อสามเห็นเขาบอกว่าการรวมตัวบนโลกออนไลน์เนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
ก็หมายความว่าคือในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำอะไร
อืม
อืม
ไม่ได้หรือว่าทำแล้วไม่มีใครสนใจ
อา
แต่มาทำบนโลกออนไลน์จนมีคนมาคลิกนู่นคลิกนี่จนเป็นกระแสไง
จนมีการยอมรับอาเป็นกระแส
สร้างกระแสปุ๊บถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ดีเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสังคมแต่ถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดีก็แย่เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้เห็นด้วยอย่างแรงเลยครับ
ครับ
ล่าสุดเราคงเคยเห็นเน็ตไอดอล
ฮะ
เน็ตไอดอลครับ
เน็ต Idol
ชัดเจนเลย หลาย
มี ฉันไม่ผิด <chuckles> เหนื่อย <chuckles>
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับพวกคนเหล่านี้อ่ะครับผมต่อ
มันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะทำให้
ครับ
ครับ
คนบางคนเนี่ยคิดว่าการทำแบบนี้ไม่ผิด
อืม
อืม
จริงไหมอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของโลกโซเชียล
จริงครับ ครับ
ครับ
ที่บอกว่าคนเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมว่าถ้าเกิด
ครับ
เป็นการยอมรับ
ทำเอาสมมติว่าแก้ผ้าอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าปิดประตูให้มิดชิดคุณจะแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เต้นใส่ชุดชั้นในตัวเดียวเต้นกันก็ไม่ไม่
ครับ
ครับไม่มีใครว่า
แต่ว่ามันมันรู้สึกว่ามันไม่ไม่โดดเด่น
ครับ
ตอนนี้ต้องเป็นอะไรครับ ถ่าย
ถ่าย
คลิป
อืม
ขนาดขายเครื่องยาอะไรนะยาผลิตภัณฑ์
ครับ
ตอนนี้ต้องถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ชุดเครื่องในอะไรเงี้ย
โอ้โห ครับ
ทำให้โลกสังคมออนไลน์มันเปลี่ยนนะพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วคนคิดว่ามันทำทำแล้วมันถูก
อืม ครับนะครับต่อมานะข้อสี่เขาบอกว่าความเป็นกลางในการให้บริการอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงเนี้ยหาได้ยาก
อ่า
อ่าอันนี้เริ่มเขาก็คือสรุปก็คือไอ้ที่สิ่งที่อยู่บนเน็ตเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นกลางหรอกนะบางคนก็บอกวันนี้เนี่ยเออเขียนอย่างข่าวนี้มัน bias ไปทางนี้ bias นี้คือมันไม่มีใครเป็นกลางหรอกประมาณนี้
อ๋อ อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นเยอะนะ
ครับ ครับ
ครับ
ต่อมาเขาบอกว่าความรุนแรงซึ่งมีพื้นฐานมาจากเรื่องเพศบนโลกออนไลน์ยังไม่ได้รับการแก้ไข
อันเนี้ยชัดเจน
ชัดเจนนะ
ก็เหมือนลิงก์กับเมื่อกี้ที่เราเห็นชัดเจน
มีหลุดกันมาทุกวัน
อืม
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่า
เห็นเป็นสิ่งเป็นดีงามกันทั้งนั้นน่ะ
อ่า
งานงานสังคมต่อไปไม่ต้องใส่เสื้อผ้าสวย
ครับ โอ้โห
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแพง
คุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหม
ใส่แค่น้อยชิ้น
คุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมที่ใส่เอี้ยมเออเอี้ยมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะจะไปดูบ้างเอี้ยมอะไรไม่ได้
อืม อืม เขาบอกเขาตัดมา
ตัดมาเหรอฮะ
คุณแม่ตัดให้
เออให้คุณแม่ตัดให้
อ๋อคุณแม่ตัดให้
คือคือกันหมายว่าการว่าคนใส่น้อยชิ้นและมีคนสนใจมากที่สุด
ครับ อืม
อันนี้ต้องยอมรับนะไม่ใช่น้องคนนี้คนเดียวนะ
ครับ
เราไม่อยากมีหลายงานที่
มีหลายงาน
ที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น
เว้าน้อยชิ้น
อืม
คือให้เห็นสัดส่วนว่าฉันแจ่มแจ่มอ่ะอ่า
ฉันแจ่มฉันแจ่มอย่างพี่ได้ไหมพี่พอจะมีกล้ามอย่างเงี้ย
ได้พี่ใส่ เดี๋ยวผมจะชวนพี่ถอดเสื้อถ่ายรายการ
ถอดเสื้อโอ้โหก๊อฟให้สงสารคนดูนะฮะ
<laughs> อ่ะ
ต่อมาสุดท้ายอ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเกือบ
ครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกไม่สามารถออนไลน์ได้
อ่าจริงอันนี้ต้องยอมรับจริง
อืมจริงเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปถึงประชากรโลกหรอกบ้านเราก็พอ
อืม
บ้านเราเนี่ยกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ
อือฮึ
ไปถามนี่คนอยู่สุพรรณอยุธยานู่นเขาหมายพวกชาวนาชาวไร่เขารู้ไหมอย่างมากก็ใช้แค่อะไรนะ
สมาร์ตโฟน
สมาร์ทโฟน mobile โทรศัพท์อย่างเงี้ยถามว่ามีอีเมลไหมไม่มีอีเมลออนไลน์คืออะไรยังไม่รู้เลย
อ่า
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับว่าเราจะเข้าถึงเฉพาะกลุ่ม
ครับ ครับ
อ่าแต่เรายังไม่ได้พัฒนาทุกกลุ่ม
ครับ
อ่าอันนี้ก็ต้องฝากปีนี้เลย
อืม ครับ
สี่จี อยากจะเข้ามา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีแถลงข่าวมาแล้ว
อ่าสี่จี
อือ
น่าจะเข้ามา
มีแถลงข่าวก็เรียบร้อยแล้วนี่นะครับสามบริษัท
อืม
นะ
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ครับ
แล้วก็ยังก็คือเรื่องของสื่อเรื่องของคอมพิวเตอร์
นะครับ ครับผม
ผมเชื่อว่าวันนี้คอมพิวเตอร์เริ่มราคาถูกลง
ใช่
ในเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยผมยังสนับสนุนอันนึงที่ผมเห็นไอเดียนะ Chromebook
Chromebook นะของ Google ป่ะ
อ่า Chromebook ของของ Google ที่
ครับ
ครับ
ที่เขาสนับสนุนในเรื่องของมหาลัยหรือโรงเรียนที่จะเข้าไปเสริมเข้าไปในหน่วยงานนั้นนะเพื่อให้เด็กเรียนได้เรียนรู้คอมพิวเตอร์มากขึ้น
ครับ อืม ฮะ
อืม
เรียนรู้เสร็จแล้วก็คือน่าจะมีคอมพิวเตอร์ราคาพิเศษสำหรับครอบครัวที่ไม่
ครับ
ครับ
สูงมากนะ
ก็โอเค นี่ก็คือเป็นมูลนิธิมูลนิธิ World Wide Web นะครับก็เป็นมูลนิธิ
ครับ
World Wide Web Foundation ที่เขามาระบุให้ฟังโดย
อืม
คุณเซอร์ทิมเบอร์เบอร์เนอร์ลีอ่า
อ่า
เป็นผู้คิดค้นและก่อตั้งเว็บนี้
ครับผม ผมว่าไอเดียดีแล้วก็มีให้เห็นแง่คิด
อ่าดีดี ครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจเกี่ยวกับตัวข้อมูลเนี่ยเป็นประโยชน์ก็เข้าไปที่
นะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท windows it pro
ครับผม
นะครับ in th นะครับ ก็จะมีข้อมูลเดี๋ยวผมเอาไปลงไว้ให้นะ
อ่า
ครับ
นะครับ ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่จะลงไว้ให้นะครับอ่ะต่อมาเห็นเมื่อครู่บอกจะคุยเรื่องอะไรนะที่
ที่สุดของกูเกิล
ที่สุดที่สุดของ Google เลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ อยากรู้ไหม
เห็นไหมยังไงคือยังไงไม่เข้าใจที่สุดของ
ครับ
Google คืออะไรอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ฟังก่อน
คือ ตอนนี้ผมว่าทุกคนรู้จัก Google
อ่า
รู้จักครับ
อ่า
Google คือใครอ่ะ
แล้ว อ่า Google ก็คือคนคนหนึ่งที่มาขายไก่ย่าง
คนคน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่
Google
Search Engine
หรอ
อ่าอ่า
Search Engine นั่นแหละครับ
ที่เขาเรียกอากูอากูอา
อ่า
อ่านั่นแหละครับ
กูแกมมี่ป่ะ
อ่าไม่ใช่
คนละคนกันนะ
เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
เดี๋ยวโดนฟ้อง
อ่า
อ่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือเราใช้ Google Search
ครับ
เออพี่ชอบใช้ประจำ
อ่าทุกคนต้องใช้แน่นอนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาก็มีการสรุปมา
ครับ
ว่าจริงๆก็มีสรุปทั่วโลกนะเป็น search
อืม
อือฮึอืม
ดูได้คือ Google Trend นะ
Google Trend
อ่าของปี สองพันสิบสี่
เขา
อืม
ที่ผ่านมา
เขาระบุว่าอะไร
ก็ระบุว่าตอนนี้เขามี search เขาเก็บข้อมูลมาว่าผู้คนดังฝ่ายชาย
อืม
ที่คนไทย search มากที่สุดอันดับหนึ่งคิดว่าใคร
ครับ ขอเดา
ประเทศไทยอ่ะ
ชัชชาตินั่น
ชัชชาติอ่ะ
อ่านายกแล้วกัน
คุณชัชชาติเนี่ยอันดับหนึ่งอ่าแล้วก็ของท่านประยุทธ์เนี่ยอยู่อันดับสอง
โอ้โหเหรอ
อืมอันดับหนึ่งอันดับสองเลย
อืม
จริงว่ะ
อืม
อืม
จริงเหรอเรื่องจริงเลยนะ
จริงจริง อ่า
โอเค
แล้วฝ่ายหญิงล่ะอันดับหนึ่งเป็นหญิงลีครับ
ครับ ยิงลี
หญิงลี
อ่า ร้องแล้วนะร้องเพลงอ่า
ท่านกำลังเข้าสู่โอ้ผมชอบ
เอาสู่ไม่ใช่
อ่า
เพลงเขานะ
แน่นอนอันดับหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
อันดับสองคุณเจนนี่
เจนนี่เทมโพ
เจนนี่
อ
อ๋อ
เจนนี่เทีย่นโพ
า อ่ามาดูในส่วนของ ไอ ที ดีกว่า
ไอทีไอที
ฮะ
ไอ ที และ Gadget
อ่า
อืม
ไอ ที และ Gadget เนี่ยผมขอสรุปมันมีทั้งหมดสิบอันดับ
อืม
ครับ
ผมไหนๆ ไอ ที Gadget เราเป็นคน ไอ ที เนาะ
ครับ
อืม
เราก็ขอให้เป็นในส่วนของห้าอันดับแล้วกัน
ห้าอันดับเลย
อันดับห้านะครับเป็น Nokia X อันดับสี่
อันดับสี่
เป็น Samsung Galaxy S
ซัมซุง อื
โอ้
ม
ครับ
แต่ไม่แต่ขำนิดนึงมันจะมีอันดับสิบอันดับสิบเนี่ย Samsung Galaxy แต่ว่าเขียนว่า
อ่ะ
Samsung ภาษาไทย
อ
อ่
อ๋อ๋
อ search ภาษาไทย
า wording ไง wording อ่า
ครับ
อันดับสามได้แก่ iOS แปด ครับ อันดับ
iOS แปดเหรอ
อันดับสาม
เพราะว่าปีที่แล้ว iOS มาแรงกว่า Android Android เพิ่งจะมา Lollipop เมื่อตอนสิ้นปีนี้เอง
อืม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 อ่ะยอมรับยอมรับ
อะไรครับ อันดับสองอันดับสอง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 ของคนไทยที่คนไทย search มากที่สุดในประเทศไทย
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ไม่ใช่
ไม่รู้
น่าจะไอโปรแกรมแชทอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เอาอะไรครับ
ไลน์มั้ง
ไลน์
ไลน์ ไลน์ ครับ ถูกต้องครับเป็นไลน์
โอ้โห
Store อันดับหนึ่งสำหรับ Gadget และเทคโนโลยีได้แก่
ไอโฟนหก
ชัวร์ iPhone หก
ชัวร์เลย
ถูกต้องครับ ทั้งสองคนมั่นใจได้
กระแสมาแรง
อ่าครับ
ถูกต้องมาก
สุด
ผม
กระแสมาแรงสุดๆ iPhone หก
อืม
เป็นสิ่งที่คนไทย search มากที่สุด เอาละครับ เมื่อกี้เราคุยเรื่องของ ไอ ที เลยถูกไหมเมื่อกี้ iPhone หก
ถูกถูกถูก
ๆครับ
อ่า มาอยากรู้อีกนิดไหมว่าละคร คนไทยชอบเสพละคร
อืม
ละครเรื่องไหนติด search Google มากที่สุด เรื่องสามีตรีตรา
อ่
โอ้โ
อันดับ
า
ห
หนึ่งโหตกกันกระจาย
อันนี้
ใครเล่นเนี่ยไม่รู้จัก
ดูก็
คุณคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยกับ
อืมคุณจุ๋ยที่
จุย
อ่า
เล่นกับพลอยคุณพลอยแล้วก็อะไรนะ
อ่า
ครับอันดับหนึ่ง
อืมอันดับหนึ่ง
อ่า
อ่ะ
ครับ
เอาละครับ ก่อนจะจบมีหนึ่งคือจอเงินแล้วกัน
ครับ
จอเงินเรื่องเดียว ที่อันดับหนึ่งคิดว่า
จอเงิน
จอเงินก็คือภาพยนตร์
อ๋อโหนึกว่าจอแก้ว
อ่า ภาพยนตร์เรื่องใดที่คนไทย search มากที่สุดครับ คิดถึงวิทยา
โอ้โห
ใครอ่ะ
โอ้พี่
หนังคิดถึงวิทยาก็
วิทยาเป็นใครอ่ะ
อ่า พี่บี้ พี่บี้กับน้องพลอยอ่า
พลอยเล่นกับพี่บี้
รอเหรอ
อือหือ
ไม่ได้ดู
อืม
เอาละครับ นี่คือสรุปเทรนด์ที่เรากำลังพูดว่า
ครับ
คือคนไทยเนี่ย search เยอะ เพราะว่ามีข้อมูลข้อมูลแต่จะรู้ว่า
ฮะ
อ๋อ โลกโซเชียลเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ครับ
นะครับ
ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ
ครับวันนี้
ฮะ
ก็เช่นเคยนะเรามาอัปเดตแอปพลิเคชันกันดีกว่านะครับก็ทุกประจำทุกอาทิตย์เพื่อให้คุณผู้ฟังไปดาวน์โหลดมาใช้เริ่มจากกอล์ฟเลย
อ่าก๊อฟเนี่ยมีแอปเขาเรียกว่า Password Box
มันทำอะไรได้บ้าง
Password Box เนี่ยคือผมว่าพี่โป้ก็เป็นทุกคนต้องเป็นเหมือนกัน
ครับ
มี Facebook
มีครับมี
อ่า G- อ่า Gmail Hotmail Twitter
อ่ะ
ปัญหาคือเวลาล็อกอินเมลเนี่ยหรือล็อกอินทุก password เนี่ยต้องใส่ทุกครั้งถูกไหม
ถูกต้อง
อันเนี้ยพอเราใช้ Password Box เนี่ยเราล็อกอินแค่ครั้งเดียวที่เหลือแล้วมาเปิดปุ๊บมันจะจำ
อ๋อเหรอ
password ได้หมดเลย
อู้แจ๋วมากแฮะอืม
อ่า ก็ทำให้ง่ายไงเวลาใช้งาน
แล้วแฮกเกอร์เข้ามาใช้ได้ไหม
แฮกเกอร์เข้ามาใช้ก็มันเป็นข้อดีคือแฮกเกอร์จะไม่สามารถดูได้ไง
อืม
เพราะว่าเวลาเราใส่ทุกครั้งเนี่ยเราจะใส่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวถูกไหม
อ๋อครับผม
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมลองไปโหลดมาครับ
พัดโหลด
Password Block นะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องไปโหลดแล้วเดี๋ยวต้องไปโหลดนะครับมาของพี่ดีกว่าอ่ะพี่ก็ยังเป็นในวันเด็กเหมือนเดิม
อ่า อะไรแอปถ่ายรูปเด็ก
แนะนำแอป แอปไม่ใช่ <laughs> แอปแนะนำสำหรับเกมสำหรับเด็กเอาไปเล่นในผู้ใหญ่เล่นได้พี่ก็เล่นทุกคืนเลย
อ่าเหมาะเลยเหมาะเลย ใช่
ชื่อว่าเกม Gummy Drop คือคล้ายๆกับเกมเป็นคล้ายๆเพชรอะเรียงกันสามอันแต่ว่าเขามีเขามีเขาเรียกว่าอะไร
อืม
mission นะอ่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีเล่นแล้วก็ผ่านไปผ่านไป
อืม คือ ก็ต้องมีแบบการผ่านด่านมี
ใช่
ความยากง่ายขึ้นไปเรื่อยไอเดียดี
สนุกมากชอบเลย
เอาละน้องชายคนสุดท้องเราวันนี้
นะครับ ครับผมคนสุดท้อง
ครับ ก็เอาแอปดีๆมาฝากเป็น New Loop
นิวลูป
ครับ เป็นแอปพลิเคชันที่อัปเดตข่าวสารแทบจะเรียกว่า real time มาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นข่าวกีฬาข่าว
อืม
gadget ใหม่ๆ หรือว่าข่าวการเมือง
ฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่น่าสนใจไว้ติดข่าวที่เราไม่ต้องเข้าไปตามเว็บเบราว์เซอร์ต่าง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับ
จริงๆต้องบอกว่าในรายการเนี่ยเราสองคนเป็นรายการเป็นคนไร้สาระ
ครับ
คนมีสาระอยู่คนเดียวนะถ้าผู้ฟังฟัง
ต้องให้เขาคุณอ้ำท่านผู้ฟังก็ฝากเนี่ยอยากมีสาระฟังอ้ำอ่า
อ่าอยากไร้สาระต้องฟังเรา
ต้องฟังเรา
โอเค
นะครับครบถ้วนบริบูรณ์
ๆครับ
อ่าละครับ
ชื่ออะไร New Loop ไหมฮะ
New Loop ครับ
ไม่รู้
โหลดโหลดที่ไหนครับ
โหลดที่ iOS ครับผม
iOS เหมือนกันใช่ไหม
ของผมได้ทั้ง iOS และ App App Store
ของผมได้ทั้ง iOS แล้วก็
เอ้ย
Android
Android Android ลืมลืม
นี่มันเจ้าเดียวกันนะ นะครับ
ไม่ยอมทักเลยอุตส่าห์เล่นมุก
ไม่ อ้าวเล่นมุกก่อนนึกว่าหลุดจริงก็คือว่าไปดาวน์โหลดได้ทั้งสองทั้งสองระบบปฏิบัติการนะครับก็ข้อมูลครบถ้วนและฝากทิ้งท้ายเช่นเคยนะครับมีของฝากประจำสัปดาห์นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูของฝากเป็นอะไรนั้นค่อยไปดูที่
อ่าครับ เป็น ของวันเดดี้หน้าหน้าแฟนแฟน
ของรางวัลกันแต่
ครับ
เพจเฟซ
คำถามก็คือเอา Google แล้วกัน
อืม
อ่า
ที่จัดอันดับคนดังฝ่ายชาย
อ่า
เบอร์อันดับที่สองคือใครอันดับที่สอง
อ่าเป็นใคร
อืม
นะฟังดีๆนะอันดับที่สองไม่ใช่อันดับที่หนึ่ง
อันดับที่สอง
อ่าอันดับที่หนึ่งคุณชัชชาติ
ครับ
คุณอันอ่าใช่อันดับที่หนึ่งคุณชัชชาติอันดับที่สองคือใครตอบมา
อ่าอันดับที่สองคือใคร
อ่า
ง่ายๆแค่นั้น
คนที่บอกของขวัญเรามา
ใช่ครับโอเค
บอกของขวัญตั้งของขวัญปีนี้นั่นเองครับ
ง่ายแน่แน่นอนเลย
อะไร
อ่ะก็เอาละครับก็เวลาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้เนี่ยต้องฝากท่านผู้ฟังนะครับได้ข้อมูลดีๆไปแล้วก็ไปดูว่าจะพาเด็กไปเที่ยวไหนหรือว่าใครอยากจะสนใจเทคโนโลยีแล้วก็มาคุยกันวันนี้เราทั้งสามท่านลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่ะครับ สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ